สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวผกามาศคำศรี
ดิฉันนางสาวปิยนุช เอี่ยมสะอาด
ผมนายกาญจนภูมิ มินอ่ำ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง
จะอธิบายเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ความหมายของความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ความสัมพันธ์ คือในชีวิตประจำวันเรามักพบสิ่งต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่เสมอ เช่น สินค้ากับราคาสินค้า และคนไทยกับเลขประจำตัวประชาชน ตัวอย่างที่กล่าวมาเป็นตัวอย่างที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่เกี่ยวข้องกันภายใต้กฎเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ที่สมาชิกในโดเมนตัวหน้าแต่ละตัวจับคู่กับสมาชิกในเลนจ์ตัวหลัง ความสัมพันธ์เดียวกันเท่านั้น เอาเลย
โอ้ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
งั้นพรุ่งนี้เรามาช่วยกันติวไหมล่ะ
เออ ก็ดีเหมือนกัน
เนาะ
พรุ่งนี้นะ ตอนเย็น โอเคไหม
โอเค
เออ
ผลคูณคาร์ทีเชียนคือ A คูณ B เท่ากับเซตของ เอ บี โดยที่ A เป็นสมาชิกของ A ใหญ่ intersect กับ B เป็นสมาชิกของ B ใหญ่ ตัวอย่าง A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม B เท่ากับเซตของลบหนึ่ง ลบสอง หา A คูณ B ก็จะได้เซตของคู่อันดับของตัวหน้าคือ A ตัวหน้าของ A คือ หนึ่ง แล้วตัวหลังคือ B ตัวแรกของ B คือลบหนึ่ง เราก็จะจับคู่กัน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดของคู่เซตของ A คือเลขสาม ก็จะไปคู่กับเซตของ B ตัวสุดท้ายคือลบสอง
อ้าว
คู่อันดับกันเท่ากัน เอ บี เท่ากับ C D ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D เรียก A และ C ว่าสมาชิกตัวหน้า เรียก B และ D ว่าสมาชิกตัวหลัง ตัวอย่าง A Y เท่ากับ หนึ่ง สอง ดังนั้น x ก็เท่ากับ หนึ่ง y ก็เท่ากับ สอง ข้อ สอง x กับลบสองเท่ากับสี่กับ y ดังนั้น x ก็เท่ากับสี่ y ก็เท่ากับลบสอง เรื่องความสัมพันธ์ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เป็นเซตของ A คูณ B หรือ R เท่ากับเซตของ x y โดยที่ x y เป็นสมาชิกของ A คูณ B ตัวอย่าง A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม B เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หาความสัมพันธ์น้อยกว่าจาก B ไป A ก็คือ B จะเป็นตัวหน้า A จะเป็นตัวหลัง ให้ดูว่าตัว B ตัวไหนน้อยกว่าตัว A ก็ดังนั้นก็จะได้เซตของคู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ต่อไปเรื่องโดเมน เลนจ์ของความสัมพันธ์ โดเมนคือตัวข้างหน้า ส่วนเลนจ์คือตัวข้างหลัง ตัวอย่าง R R เท่ากับเซตของคู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สาม หก ดังนั้น โดเมนของ R จะเท่ากับเซตของ ศูนย์ สอง สาม แล้วก็เลนจ์ของ R จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สี่ หก ชั่น คือความสัมพันธ์ที่โดมีโดเมนไม่ซ้ำกัน คู่อันดับของ เอ บี เป็นสมาชิกของ R และคู่อันดับของ เอ ซี เป็นสมาชิกของ R แล้ว B เท่ากับ C ตัวอย่าง A
มีสมาชิก
มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม B มีสมาชิกคือ สอง สาม และ สาม หนึ่ง จับคู่กับ สอง สอง จับคู่กับ สาม สาม จับคู่กับ สาม ดังนั้น R จะเท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง สอง สอง สาม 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 R เลยเป็นฟังก์ชัน เพราะสมาชิกตัวหน้าไม่ซ้ำกัน ส่วนตัวอย่างที่สอง A มีสมาชิกคือ หนึ่ง B มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง จับคู่กับ หนึ่ง หนึ่ง จับคู่กับ สอง หนึ่ง จับคู่กับ สาม ดังนั้น R เท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม R ไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะสมาชิกตัวหน้าซ้ำกัน
เชิงเส้นคือ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ ab เป็นค่าคงที่ ตัวอย่าง เซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y บวก สาม x ลบสอง เท่ากับ ศูนย์ หา f(x) จากสมการ y บวก สาม x ลบสอง เท่ากับ ศูนย์ แทน สี่ ใน x ก็จะได้เท่ากับลบสามคูณสี่บวกสอง y จะเท่ากับลบสิบ แทน x ด้วย เก้า ก็จะเท่ากับลบสามคูณเก้าบวกสอง y ก็จะเท่ากับลบยี่สิบห้า n ของฟังก์ชันในรูปเศษส่วน ตัวอย่าง y เท่ากับ x บวกสอง หารด้วย x ลบสี่ หาโดเมนก็จะเท่ากับ x ลบสี่ ไม่เท่ากับศูนย์ ย้ายสี่ไปทางขวามือก็จะเท่ากับ x ไม่เท่ากับสี่ โดเมนจะเท่ากับเซตของ x โดยที่ x ไม่เท่ากับสี่ คำตอบของสมการ ก็คือจำนวนจริงทุกจำจำนวนยกเว้นสี่ หาเลนจ์ก็คือจัดซ้ายมือให้เป็น x y เท่ากับ x บวกสองหารด้วยลบสี่ ย้าย x ลบสี่มาคูณกับ y ก็จะเท่ากับ y คูณ x ลบสี่เท่ากับ x บวกสอง จากนั้นก็คูณ y เข้าก็เท่ากับ x x คูณ y ลบ สี่ y เท่ากับ x บวกสอง แล้วก็ย้าย x จากบวกอยู่มาลบ จะได้ x y ลบ สี่ y ลบ x เท่ากับสอง แล้วลบแล้วย้ายลบ สี่ y ไปทางขวามือ ก็เท่ากับ x y ลบ x เท่ากับ สี่ y บวกสอง แยกดึงตัวร่วม ใช่ปะ ดึงตัวร่วม x ออกมาก็เท่ากับ x คูณ y ลบหนึ่ง เท่ากับ สี่ y บวกสอง x เท่า x ก็จะเท่ากับ สี่ y บวกสอง หารด้วย y ลบหนึ่ง y ลบหนึ่งจะไม่เท่ากับศูนย์ ย้ายลบหนึ่งไปทางขวามือก็เท่ากับ y ไม่เท่ากับหนึ่ง เลนจ์เท่ากับเซตของ y โดยที่ y ไม่เท่ากับหนึ่ง คำตอบของเลนจ์ จะเท่ากับจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นหนึ่ง การหาโดเมนและเลนจ์ในรูปกล y เท่ากับ root x ลบ a บวก b ตัวอย่าง y เท่ากับ root x ลบห้าบวกสอง หาโดเมน ใน root อ่ะ x ลบห้า ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จึงได้มาว่า x ลบห้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ย้ายลบห้ามาทางขวามือ ก็จะเท่ากับ x มากกว่าหรือเท่ากับห้า โดเมนเท่ากับเซตของ x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับห้า หรือเท่ากับช่วงปิดห้าถึง infinity หาเลนจ์คือการแต่งเติม x มากกว่า y เท่ากับ root x ลบห้าบวกสอง x มากกว่าหรือเท่ากับห้า คือโดเมน หลังจากนั้นก็ ทำการแต่งเติม คือ x ลบห้า มากกว่าหรือเท่ากับห้าลบห้า หลังจากนั้นก็เอา root มาเติมใส่ทั้งสองข้าง ก็จะได้ root x ลบห้ามากกว่าหรือเท่ากับ root ของศูนย์ หลังจากนั้นเอาบวกสองเข้ามาแต่งเพิ่มได้เท่ากับ root x ลบห้าบวกสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์บวกสอง ทางซ้ายมือก็จะเหมือน สมการรูปเดิม y ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับสอง เลนจ์เท่ากับ เซตของ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับสี่ หรือช่วงปิด สี่ ถึง infinity เปิด ฟังก์ชันกำลังสอง y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c a เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์สามารถจัดรูปเป็น y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k เมื่อ h เมื่อ a h k มีจุดวกกลับที่คู่อันดับ h k ตัวอย่าง y เท่ากับ สี่ x กำลังสองลบหนึ่งจัดรูปเป็น y เท่ากับสี่คูณ x ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งจุดวกกลับก็จะอยู่ที่คู่อันดับศูนย์กับลบหนึ่ง
ฟังก์ชัน exponential จะอยู่ในรูป y เท่ากับ a กำลัง x เมื่อ a มากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่งตัวอย่าง y เท่ากับสองกำลัง x เราก็มาเขียนในตาราง โดยแทนค่า x เป็นลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองเราก็แทนในสมการก็จะได้เป็น x เป็นลบสอง y ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x เป็นลบหนึ่ง y ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง x เป็นศูนย์ y ก็เท่ากับหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y ก็จะเท่ากับสอง x เป็นสอง y ก็จะเท่ากับสี่แล้วเราก็มาเขียนสมการโดยพอจุดแล้วก็วาดสมการลงไป ก็จะได้รูปภาพแบบนี้ สังเกตว่า x จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วน y ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ x เพิ่มขึ้นและ y เพิ่มขึ้น กราฟนี้จะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ส่วนอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ซึ่ง x ก็จะเพิ่มขึ้นแต่ y จะลดลงมาเรื่อยๆ เมื่อ x เพิ่ม y ลด มันตรงข้ามกันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันลด ฟังก์ชันค่าสมบูรณ์จะอยู่ในรูป y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบ a บวก c เมื่อ a และ c เป็นจำนวนจริง ตัวอย่าง y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่ง เราก็จะแทนค่าของ x ด้วยลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เมื่อ x เป็นลบสอง y ก็จะมีค่าเท่ากับสาม เมื่อ x เป็นลบหนึ่ง y ก็จะมีค่าเท่ากับสอง เมื่อ x เป็นศูนย์ y จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เมื่อ x เป็นหนึ่ง y จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เมื่อ x เป็นสอง y จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เราก็จะเขียนกราฟ
เพราะว่า สองแทนใน x ตรงนี้ลบกับหนึ่งเป็นหนึ่งเหรอ
อ่า อ่า เราก็จะเขียนกราฟได้มาในรูปนี้ ซึ่งในที่นี้ c คือศูนย์ เพราะมันไม่มี c ต่อไป ฟังก์ชันขั้นบันไดคือฟังก์ชันที่เป็นค่าคงที่เป็นช่วงๆมากกว่าสองช่วงขึ้นไป ตัวอย่าง เป็นตารางคะแนนกับเกรด คะแนนที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าห้าสิบก็จะได้เกรดศูนย์ เกินสี่สิบเก้าไม่
น่ากลัว
ไม่เกินห้า ห้าสิบห้าจะได้เกรดหนึ่ง คะแนนเกินห้าสิบห้าไม่เกินหกสิบจะได้เกรดหนึ่งจุดห้า คะแนนเกินหกสิบไม่เกินหกสิบห้าจะได้เกรดสอง คะแนนเกินหกสิบห้าไม่เกินเจ็ดสิบจะได้เกรดสองจุดห้า คะแนนเกินเจ็ดสิบไม่เกินเจ็ดสิบห้าจะได้เกรดสาม คะแนนเจ็ดสิบห้าไม่เกินแปดสิบจะได้เกรดสามจุดห้า คะแนนเกินแปดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยจะได้เกรดสี่ เมื่อเรามาเขียนกราฟ มันก็จะเป็น แกน x จะให้แทนเป็นคะแนน ส่วนแกน y จะให้แทนเป็นเกรด มันก็จะได้เป็นช่วง ช่วงทั้งหมด แปด ช่วง ช่วงปิด ศูนย์ ถึงเปิด ห้าสิบ ช่วงปิด ห้าสิบ ถึงเปิด ห้าสิบห้า ช่วงปิด ห้าสิบห้า ถึงเปิด หกสิบ ช่วงปิด หกสิบ ถึงเปิด หกสิบห้า ช่วงปิด หกสิบ ถึงเปิด หกสิบห้า ช่วงปิด หกสิบห้า ถึงเปิด เจ็ดสิบ ช่วงปิด เจ็ดสิบห้า ถึงเปิด แปดสิบ ช่วงปิด แปดสิบ ถึงช่วงถึง ปิด หนึ่งร้อย